สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ผมก็จะพามาเบิ่งอัน โรงเรือนของตั๊กแตนนะครับ ตั๊กแตนนั้นของแม่ยายผมได้เฮ็ดไว้เลยครับ <laughs> อันนี้แต่ว่าบ่แม่นผมเฮ็ดเด้อครับ เพิ่นเฮ็ดไว้สองเรือนนะครับ แล้วผมสิพามาเบิ่งอันตั๊กแตนข้างในนะครับอายุ ได้ สองอาทิตย์แล้วครับจากมื้อที่ไข่นะครับ นี่นะครับเพิ่นก็ซื้อไข่ จาก ฟาร์มมานะครับ ซื้อไข่เพิ่นก็จะให้มันเป็นตลับนี่นะครับ เพิ่นซื้อมาขีดละ แปดร้อยท่านครับเพิ่นว่า นี่ครับ ตั้งแต่สี่กันยานะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อสิบสี่ ได้ได้สิบ ได้สิบมื้อละ อืม ได้สิบมื้อแล้วที่เพิ่น เลี้ยงมาเนาะครับ เนี่ยครับ สิบมื้อมันก็สิบอกออกมาเป็นตัวแบบนี้นะครับ อันนี้วัสดุ ชิ้นงานนี่ครับเพิ่นซื้อมุ้งมานี่มุ้งนี่ราคาแปดร้อยครับ เราไม้ไผ่นี่เพิ่นก็ไปหาเอาเด้อครับเด้อ แล้วก็ซื้ออันแสลม มากางนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ถ้าอัน เฮ็ดโรงเรือนเสร็จแล้วที่สำคัญนี่ขาดบ่ได้คือต้อง เอาขาเก้าอี้ขาไอ้ โรงเรือนนะครับตั้งน้ำบ่ให้มัน ติดกับพื้นนะครับถ้าติดกับพื้นเนี่ยครับหนึ่ง มด มดนะครับมันสิไปกัดตั๊กแตนนะครับ กัดตั๊กแตนให้เสียหาย มันก็สิมันสิกินตั๊กแตนของเขานะครับเด้อ อย่าให้ พื้นมันตั้ง กันกับอัน พื้น ปูนนะครับอย่าให้ไม้มันทึกกับพื้นปูน ถ้าขั้นตั๊กแตนเขาก็ที่ ถึงมดกัดตายได้ครับผม นะครับ อาหารมันก็ มีแบบง่ายๆไหมครับ ก็จะเป็นหญ้าหวานแล้วก็ ใบตองกล้วยนะครับเด้อ ใบตองกล้วยจะต้องเป็นใบตองที่มันอ่อนๆนะครับเพิ่นว่า อันนี้ก็เป็น ชุดทดลองนะครับ นี่ครับตั๊กแตนเริ่มง่ายขึ้นแล้วครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งข้างในนะครับเด้อ นี่ครับ เขาก็เช็ดให้เป็นเรียบร้อยแล้วครับราคาแปดร้อยคือเป็นมุ้งเรียบร้อยเลยเด้อครับเด้อ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้คือไข่มันเนี่ยนะครับที่เพิ่น ที่เพิ่นอ่า สั่งมานะครับแล้วเพิ่นก็สิให้เป็นถาดมาเลยครับนี่กระตั๊กแตนนะครับอายุประมาณสิบเดือนครับซ้ำนี่ครับ นี่ครับ สิบเดือนนะครับนี่ โอ้ ถือว่าออกหลายเติบแล้วครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้ให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือสรุป ค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายนี่ก็ ไข่นะครับ ไข่ขีดละแปดร้อย กับอันนี้มุ้งอีกแปดร้อยเป็นพันหกด้วยครับ ตีไปแล้วครับ ประมาณสองพันซื้อพวกตะปุงตะปูแล้วก็ มาเฮ็ดโรงเรือนนะครับ ซื้อผ้าสแลมนะครับ ประมาณสองพันครับ ต่อคอก ใช่ไหม แต่ก็มันดีอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ได้ใส่หัวอาหารนะครับ มันใส่แต่หญ้ากับอัน ใบตองกล้วย ใบตองกล้วยก็ต้องเป็นใบอ่อนๆให้มันกินนะครับเนาะ พอมันตัวใหญ่แล้วมันก็จะกินใบแก่ได้ครับ นี่ครับ อันนี้คือ การเลี้ยงตั๊กแตนนะครับเด้อ ไม่รู้ว่าผลมันจะออกมาเป็นแบบใด สิทันราคาเพิ่นบ่ เท่านั้นล่ะ ถ้าทันราคาก็ดี แต่ถ้าบ่ทันราคาก็ที่ตกอยู่ ขีดละ สี่ห้าร้อยก็ถือว่าโอเคครับ ก็ลองเลี้ยงเบิ่งครับ มันเป็นกระแสครับช่วงนี้ ถ้าทันก็ดีครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปหน้าครับพ่อเป็นในเรื่องอีหยังนั้น ผมก็ที่มานำเสนออีกด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ